วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันเดือนก็เคลื่อนคล้อยผ่านมาผ่านไปอีก1เดือนแล้ว ตอนนี้เข้าถึงเดือนมีนาคมแล้ว บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเพิ่งผ่าน ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาแป๊บๆแต่ตอนนี้ก็ผ่านเข้ามา2เดือนแล้ว นะจนวันนี้วันที่2มีนาคม ใน1ปีมี12เดือน แป๊บเดียวผ่านมา2เดือนแล้วเนี่ย ทำให้เราน่าคิดว่าเวลามัน ผ่านไป รวดเร็วเหลือเกินนะ เมื่อวานนี้มีโยมที่มากราบนะ พอสอบถามอายุ อาตมาก็ดูอายุของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเวลานี่มันผ่านไป แป๊บเดียว เคลื่อนคล้อยไปแป๊บเดียว เรามองย้อนหลังกลับไปในชีวิตนี่มันเหมือนกับ เพิ่งผ่านมาในเรื่องราวต่างๆทั้งความสุขความทุกข์ แล้วก็ผ่านไปแป๊บเดียวอย่างนี้เนี่ยเรื่องที่มันจะเข้ามาในอนาคต อีกเนี่ย ก็เหมือนกัน แต่คนโดยทั่วไปก็ วางอดีตกับอนาคตไว้ในน้ำหนักเดียวกัน เรียกว่าเมื่อวาน1วัน อนาคต พรุ่งนี้ก็มี1วันเหมือนกัน ก่อนหน้านี้10วันในอนาคตก็10วันเหมือนกันเราก็เลย ทิ้งน้ำหนักไว้ว่าอดีตกับอนาคต มีน้ำหนักเท่ากัน ดังนั้นพอเมื่อเวลามันผ่านไปในอดีตเรารู้สึกว่ามันแป๊บเดียวแต่ทำไมอนาคต มันช้าจัง บางทีกว่าเงินเดือนจะออกหรือกว่าจะผ่านไป1เดือน1ปี สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำไมมันช้าจัง นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่ามนุษย์เราเวลาเรามองไปใน อนาคตเรามองไปโดยความคาดหวัง มองไปโดยความอยากมองไปโดยความคาดหวัง มันก็เลยเป็นการรอคอย ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันนานมันผ่านไปนาน มันอีกนานกว่าจะผ่านเข้ามา แต่ว่าพอมองไปในอดีตมันเรียนรู้แล้วแหละมันก็เลยเห็นว่า มันก็แป๊บเดียว บางทีก็จำได้หมายรู้เฉพาะในสิ่งที่ เป็นสิ่งสำคัญสำคัญในชีวิตนะ หรือบางทีบุคคลที่สำคัญสำคัญในชีวิตก็จำได้แม่น แต่ว่าคนที่รู้สึกว่าผ่านเข้ามาผ่านไปไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง มีความสัมพันธ์อะไรก็รู้สึกว่า ไม่ได้จำ นะหรือว่าเรื่องราวต่างๆบางที ผ่านเข้ามาแล้ว มันไม่ได้ แรงมากขนาดจำได้ก็ลืมไปก็มีบางทีคนพูดถึง เรื่องนั้นเรื่องนี้ในอดีตบางทีเราลืมไป ก็มีเหมือนกัน เหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคนนั้น เกิดมาทั้งจาก การกระทำของตัวเราเอง แล้วก็เกิดจากการกระทำของคนอื่น ก็เรียกได้ว่าคนในโลกนี้เนี่ย โดยปกติแล้วคนในโลกนี้ ก็มีกิเลสกันนะทุกคนนะมีมากมีน้อย มีความหลงมากมีความหลงน้อย ลำพังตัวเราทำให้ตัวเราเดือดร้อนนี่ก็มีอยู่ หรือบางทีได้รับความเดือดร้อนจาก ผู้อื่น ก็มี หรือกิเลสของตัวเราทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ก็มี เมื่อเช้านี้ได้นั่งอ่านโคลงสี่สุภาพ ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร น่าจะเป็นโคลงโลกนิตหรืออย่างไรไม่แน่ใจ แต่เป็นโคลงสี่สุภาพ ท่าน นิพนธ์ไว้ว่า พระสมุทรสุดลึกล้นคณนา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนด จิตมนุษย์นั้นไซยากแท้อย่างถึง ในเฉพาะในบาทคาถาสุดท้ายที่บอกว่าจิตมนุษย์นั้นไซ ยากแท้อย่างถึงนี้ก็ คนไทยเราก็จดจำจำได้หมายรู้จดจำกันมาตลอดว่า เป็นข้อความที่ มีความลึกซึ้ง แล้วก็สอนจิตสอนใจเราได้อย่างดี จิตมนุษย์นั้นไซยากแท้อย่างถึงเพราะว่าคนโดยทั่วไปก็ได้รับความเดือดร้อน จากคนกับคนด้วยกันเอง การเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันกิเลสของเขาทำให้เราเดือดร้อน แต่ถ้าจะมองในมุมกลับกันบางทีกิเลสของเราก็ทำให้เขาเดือดร้อนก็มีนะ นี่เพราะว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าจะพิจารณาเป็นธรรมะไปแล้วก็เพราะว่า คนเราไม่รู้เท่าทันจิตของตัวเอง ไม่รู้เท่าทันกิเลสของตัวเองมันก็ทำให้ กิเลสที่เกิดในจิตใจเนี่ยทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะ เช่นถ้าเกิดว่าเรารู้เท่าทันความโกรธของตัวเราทุกๆคนนะ ลองดูสักทุกๆคนในประเทศไทยวันนี้สมมุติว่าวันนี้วันเดียว ทุกคนรู้เท่าทันความโกรธ ไม่รู้อำนาจความโกรธ ไม่ไปประทุษร้ายกันโดยความโกรธ นะ ในวันนี้วันเดียวเนี่ยทั่วประเทศไทยไม่มีคดี อาชญากรรมที่เกิดจากโทสะนะที่ต้องมาประทุษร้ายกัน มาประหักประหารกันไม่มีเพราะว่าเรารู้ เท่าทันอารมณ์ของตัวเองรู้เท่าทันจิตใจของตัวเอง แต่คนโดยส่วนใหญ่คนโดยปกติไม่รู้เท่าทัน อาจจะเป็นเพราะว่าระบบการศึกษาหรือระบบการทำงานนะ มันสอนให้มองออกไปนอกตัว ถ้าเรียนหนังสือเก่งแบบนี้ก็จะได้รางวัลเท่านี้ทำงานเก่งแบบนี้ก็จะได้เงินเดือนเท่านี้ก็นี่สอน ให้อยู่แต่ในเรื่อง นอกตัวว่าทำอย่างไรถึงคนบุคคลภายนอกจะเป็นที่พอใจ แต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะสอนให้มองมาในตัวสอนให้สังเกตจิตใจตัวเรา สังเกตจิตใจว่าวันนี้เราคิดดีคิดร้ายคิดดีหรือคิดชั่วคิดดีหรือคิดร้าย แต่เมื่อวานนี้ก็ฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ มีคนถามว่า เขามีความ ป่วย ทางด้านระบบกลไกสมองทางด้านจิตเวช เขาควรจะปฏิบัติธรรม หรือไม่ นะพระอาจารย์ท่านก็ตอบไปว่า จริงๆแล้ว ให้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ฟังไปเรื่อยๆ ฟังแล้วมีความสุขก็ฟังไปเรื่อยๆ แต่ว่าการรักษาของคุณหมอ ก็ต้องรักษาไป แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่ไม่ได้ป่วยมากบางที พอฟังธรรมะไป ปฏิบัติธรรมไปบางทีหายก็มี อย่างนี้เป็นต้นนี่คือว่าเราหัด น้อมเข้ามาเรียนรู้ในจิตใจของเรา หรือว่าถ้าจะกล่าวไปแล้วเนี่ยในบาทที่ท่านบอกว่า จิตมนุษย์นั้นไซยากแท้อย่างถึงเนี่ย ถ้าบางทีเรามัวแต่ไประมัดระวัง จิตใจของคนอื่นเราก็ลืม ระมัดระวังจิตใจของตัวเองบางทีอ่านบาทคาถานี้บอกว่า จิตมนุษย์นั้นไซยากแท้อย่างถึงเราก็มัวแต่ระแวงอ้อเราเดือดร้อนเพราะ คนนั้นคนนี้คนนู้นแต่ว่าเราลืม มองตัวเองเลยว่าบางทีกิเลสของเราล่ะ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือว่ากิเลสของเราเนี่ยทำให้ตัวเราเดือดร้อน ถ้าจะว่าเบื้องลึกไปแล้วเนี่ย ในคนคนหนึ่งที่มีกิเลสตัวใดตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย เช่นโทสะเป็นต้น ก่อนที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ ตัวเขาก็เดือดร้อนก่อนแล้ว นะเช่นว่าเราโกรธ ก่อนที่เราจะประทุษร้ายคนอื่นนะ ขณะที่เราปล่อยจิตเราหลงไหลไปกับความโกรธ ตอนนั้นนะตัวเราก็เร่าร้อนก่อนแล้วมันมีความอุปทานมีความยึดถือ ในอารมณ์ที่เกิดขึ้น นะแต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติธรรม หรือว่าแม้กระทั่งนะพระอริยะเจ้าเบื้องต้นนะ ถ้าเกิดว่ามีความโกรธเกิดขึ้น ท่านไม่หลงไหลไปในความโกรธ นะท่านไม่หลงไหลไม่หูเบาไปกับความโกรธนะเหมือนมีเพื่อนชั่วอย่างเงี้ยก็ไม่หูเบาไปกับคำยุแยงตะแคงรั่วของเพื่อนชั่วนะ แต่ว่าจิตใจของเรามันก็เหมือนเพื่อนเหมือนกันแต่ตอนที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็เป็นเพื่อนชั่ว นะแล้วก็ไม่หลงไหลไปในความโกรธนั้นเราก็ไม่เดือดร้อนเราก็ดับไป เพื่อนก็ไม่เดือดร้อน เราก็ไม่เดือดร้อน แล้วก็ในทางกลับกันนะเหมือนที่ท่านบอกว่า เมื่อเวลาเราจะมีความเมตตากรุณาให้กับใคร ก่อนที่ ท่านผู้รับจะได้รับความกรุณาจากเรา ตัวเรานั่นแหละเป็นบุคคลแรกเลยที่เราได้รับความเมตตากรุณากับตัวเราเอง ก็ลองสังเกตดูสภาวะทางจิตความเคลื่อนไหวทางจิตสิ เวลาเรามีความเอื้ออาทรกับใครจิตใจเราก็มีความละมุนความสบายความอิ่มเอมนะจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตา จิตที่เป็นกุศลเต็มเปี่ยมเป็นบุญ แล้วเราจะเอื้อนเอ่ยเจรจาหรือเราจะหยิบยื่น สิ่งที่จะช่วยเหลือเขาให้ไม่อนาทรร้อนใจใดๆนะ เขาก็ได้รับนะความชุ่มเย็นจากความกรุณาจากเรา แต่เมื่อจิตเรามีความเมตตากรุณานั่นแหละ นะณตอนนั้นนะ จิตของเรานั่นแหละ นะเรามีความเมตตาให้กับตัวเอง ก่อนเป็นอันดับแรกเราได้รับผลคือความชุ่มเย็นให้กับ ตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะ จิตมนุษย์ก็เลยมีความ ละเอียดพิสดาร ดังนั้นผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็มองไม่เห็น ความละเอียดของจิตใจของคนเราอย่างนี้ เราไปคลุกคลีกับบัณฑิตมาก เราก็มีสติปัญญาที่จะช่วยแก้ไข ปัญหาให้ในใจเราได้มากแม้ว่าเราอยู่คนเดียวแต่ว่าสิ่งที่เราเคยคลุกคลีกับบัณฑิตธรรมะของครูบาอาจารย์ที่เทศสอน หรือว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางทีก็ผุดมาช่วยชีวิตเราบอกสอนเรา เราไปคลุกคลีกับโจรคลุกคลีกับคนพาลมาก บางทีในจิตที่มันอยู่ในจังหวะไขว้เขว ไออารมณ์อกุศลความคิดอกุศลข้อมูล หรือสัญญาอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็พาชักพา นั้นดึงให้เรานะไปทำสิ่งที่เป็น อกุศล ดูอย่างง่ายๆนะ วันนี้วันอาทิตย์อย่างนี้นะ ต้องมีจิตที่เป็นกุศลนะถึงจะดึงเราให้มาวัด มานั่งสมาธิมาฝึกปฏิบัติธรรม ถ้าเกิดเป็นจิตที่เป็นอกุศลก็จะดึงเราไป สัมมาเลเทเมาไปกินเหล้าเมายาไปเที่ยว เสียเงินเสียทองเสียความเป็นมนุษย์ นะแม้กระทั่งเสียชีวิตก็มีนะแต่จิตที่เป็นกุศลก็นะดึงเราให้มาอยู่วัดให้มาเข้าวัด นี่เป็นเพราะอะไรเพราะเราพาจิตใจเราให้มันคุ้นชิน กับพระพุทธศาสนา ในอดีตอาจจะเป็นเดือนที่แล้วปีที่แล้ว เราไหว้พระสวดมนต์มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ในวันนี้ก็เลยชักจูง จิตใจเราให้ มาวัดวันนี้นะ พอมาวัดแล้วก็ต้องมาฝึก มาฝืนนะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการฝึกจิตเนี่ยอุปมาก็เหมือนกับเขา ฝึกสัตว์ นะฝึกวัวฝึกควายนะเมื่อวานนี้ฟังเทศน์หลวงปู่ว่าน ท่านบอกว่าอุปมาการฝึกจิตมันเหมือนฝึกวัวฝึกควายที่ว่า วัวควายมันมีความคุ้นชินจากความมันเป็นสัตว์ป่านะ จะฝึกให้มันไถนาได้จะฝึกให้มันบางทีฝึกวิ่งหรือว่าฝึกทำงานต่างๆเนี่ย ก็ต้องอาศัยการฝืนบางทีเขา พามันขึ้นไปบนเขา ขึ้นป่าเข้าป่าไปบนเขา นะสัตว์บางอย่างเช่นช้างม้าอย่างนี้ ช้างอย่างนี้ขึ้นป่าไปบนเขา ไปลากซุงมาเนี่ยมันก็ต้องฝึก ให้มันเดินฝึกให้มันบางทีก็ฝึกให้มันว่ายน้ำก็มีนะ เช่นในประวัติศาสตร์ไทยในจังหวัดแถวๆเชียงใหม่นะ เมื่อก่อนเขาฝึกช้างที่แถวๆแม่ฮ่องสอน เขาก็เลยเรียกว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นที่สอนช้าง นะพอสอนแล้วมันก็ สามารถลากจูงไม้ลงมา ได้สามารถทำงานได้ นี่แหละครูบาอาจารย์ท่านก็อุปมาอย่างนี้แหละการฝึกจิตมันต้องเป็นการ ฝืน ดังนั้นเมื่อฝืนกิเลสมันไม่มีคำว่าสบาย มันไม่มีคำว่า ตามใจเรา อยากจะกินก็ได้กินอยากจะนอนก็ได้นอน อยากจะหัวเราะก็ได้หัวเราะอยากจะทำอะไรก็ทำตามกิเลส ไม่ใช่นะเพราะมันต้องฝืน ฝืนนี่เป็นฝืนเป็นการเบื้องต้นก่อน ฝืนเป็นการเบื้องต้นก่อนจากข้อวัดปฏิบัติจากตารางเวลาจาก สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกสอนหรือจากพระธรรมวินัย พอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเอง มันจะเริ่มมีความสุขจากการที่ได้ทำได้ฝึก เหมือนกับคนฝึกกีฬานะฝึกแรกๆก็มันต้องฝืนนะอยากกินไอ้แบบนั้นก็กินไม่ได้แบบนั้น คอเลสเตอรอลเยอะแบบนี้ไขมันเยอะแบบนี้น้ำตาลเยอะ พอฝึกไปเรื่อยๆฝืนกิเลสไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ได้รับความสุขจากการได้รับรางวัลได้เหรียญทองแดงได้เหรียญเงิน ได้เหรียญทองต่างๆคราวนี้เนี่ยไม่ต้องเรียกว่าฝืนแล้วรู้สึกว่า เห็นประโยชน์ ของการที่ไม่ตามใจตัวเอง ไม่ตามใจกิเลส แต่ว่าผู้เริ่มต้นบางทีไม่เข้าใจนะคิดว่าการปฏิบัติธรรมหรือว่าการมาอยู่วัดนี่มันเป็นการทรมานความจริงไม่ใช่นะเป็นการฝึก หรือบางคนมองว่าศีล เป็นกรงขัง รู้สึกอึดอัด เนี่ยคือเป็นเบื้องต้นเป็นการฝืนเบื้องต้น แต่ผู้ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆจะเห็นว่าศีลมันไม่ใช่กรงขังให้เราอึดอัดหรอก มันเป็นเกราะคุ้มกันภัย มันเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เราเดินทางได้เร็วขึ้น อันตรายต่างๆก็จะมาแผ่วพานเราได้น้อยลง นะอันตรายทางจิตใจอันตรายหรือแม้กระทั่งอันตรายทาง ร่างกายก็แล้วแต่นะดังนั้นในการอยู่วัดเนี่ย ก็มีประโยชน์เช่นนี้ โดยเฉพาะพอเราจะ ทำใจของเราให้มันสงบนะคือไม่ใช่แค่ว่า วิเวกเพียงแค่เอากายมาอยู่ในป่า แต่อยากจะทำใจให้มันวิเวกด้วยเนี่ยศีลก็ดีเข้าวัดก็ดีนั่นแหละมันจะเป็นส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยสงบขึ้นโดยเฉพาะ มาอยู่วัดนะ เรื่องราวต่างๆมันไม่ค่อยมีมารบกวน ท่านจึงบอกว่ากายวิเวก จิตวิเวก อุปธิวิเวก กายวิเวกก็คือเนี่ยสงัดแล้วนะในจากสิ่งต่างๆที่จะมารบเร้า เนี่ยถ้าเราอยู่บ้านก็มี เสียงต่างๆมารบกวน อยู่ในป่าก็มีความสงบ มีเสียงเทศเสียงอัดเสียงธรรม มีเสียงนกร้องมีเสียงลมพัดให้เราพอ พิจารณาเป็นธรรมะบ้าง กายก็ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คน บางทีอยู่บ้านก็ทั้งเสียงลูกเสียงคนทำงานเสียงรถราต่างๆงานต่างๆหรือแม้กระทั่งความวุ่นวายที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้ มันก็วุ่นวายตามมาถึงในห้องนอน หรือแม้กระทั่งตามไปในห้องน้ำหรือแม้กระทั่ง วางโทรศัพท์แล้วมันยังเอาตามไปอยู่ในความฝันเลย เนี่ยเพราะว่ากายมันไม่วิเวก เราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำ จิตของเราให้วิเวกกายเราก็วิเวกซะก่อน พอกายเราวิเวกเราได้เราก็เห็นแล้วว่าโอ้โห เรานี่ ได้มาอยู่ในที่ที่ มันมีคุณค่ามาก มันมีคุณค่ามากดีใจที่ว่าได้มาอยู่ในที่ที่มีคุณค่ามาก เหมือนนักฟุตบอลบางคน เขาซ้อมมาทั้งปีเวลาเขาลงสนาม ก้าวไปก้าวแรกปุ๊บนี่เขาโหกระโดดเลยคือเหมือนกับปลุกกำลังใจเลยว่าโอ้พร้อมแล้วนะพร้อมเตะพร้อมลุยแล้ว ไม่ใช่ก้าวลงสนามก็รู้สึกว่าแย่ รู้สึกว่าโอ้กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง นั่นคือไม่เห็นคุณค่าของสนาม นั่นฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในที่ที่มันวุ่นวายเยอะๆเวลาได้มาอยู่ในป่าที่ที่สงบแล้วโหเหมือน ปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยปลาลงน้ำเลยเนี่ยดีใจดีใจ ได้มาอยู่ที่ที่สงบแล้วไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีคนชวนไปกินเหล้าไม่มีคนไปชวนไปกินหมูกระทะนะไม่มีคนเอาเรื่อง นู้นเรื่องนี้เรื่องการเมืองเรื่องทางโลกอะไรมาใส่ นี่เรียกว่ากายวิเวก พอเราเห็นคุณค่าแล้วว่ากายวิเวกมันมีคุณค่าอย่างนี้พอเรามาเจริญสติ รู้อยู่ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดรู้อยู่มีสติรู้อยู่ หายใจเข้าหายใจออกก็รู้อยู่ ทำเหตุของมัน มีหน้าที่แค่ทำเหตุนั่นแหละ เดี๋ยวผลมันก็จะเกิด จากที่ มีลมหายใจหรือบางทีมันก็มีความคิดฟุ้งไป เดี๋ยวต่อไปทำไปนานๆเดี๋ยวความคิดมันก็ดับไป ความคิดหายไปหรือบางทีเมื่อก่อนไม่ค่อยรู้ทันความคิด แต่ตอนหลังก็รู้ทันความคิด อย่าว่าแต่คิดเรื่องใดเลยหรือคิดเรื่องกุศลอกุศลเลยบางที มันเริ่มจะคิดเท่านั้นแหละแค่เริ่มเริ่มแค่เริ่มเริ่มนะจิตมันเห็นอาการกระเพื่อม จากจิตนิ่งๆมันเห็นอาการกระเพื่อมเอ้ยมันเหมือนจะเริ่มคิดแล้ว รู้ตัวปั๊บดับได้ทัน โอ้นี่เรียกว่า จิตมันก็มีความนิ่งสงบนะไม่ต้องคิด ก็เป็นจิตวิเวก หรือแม้กระทั่งมีความคิดอยู่รู้เท่าทันมันก็เป็นจิตวิเวกอย่างนั้นแหละเพราะว่าอย่างว่านะบางทีคิดชั่วหรือเป็นความคิดโกรธเราก็ไม่ตามมัน นั่นแหละ จิตมันก็วิเวก พอทำไปอย่างนี้พิจารณาเห็นไตรลักษณ์ก็ถอดถอนกิเลสได้ มันก็เป็นวิเวกวิเวกตัวสุดท้ายที่เรียกอุปธิวิเวก กิเลสก็สงบระงับ ที่พอจิตมันมีความนิ่ง เราก็มองตัวเองออกนะเอ้ยบางทีเราหลงไปอันนี้ หลงไปในรูปสวยหรือแม้กระทั่งรูปไม่สวยเราก็ยังหลงเกลียดมันเลย จริงๆแล้วรูปจะสวยหรือไม่สวยนะเขาไม่ได้มีเจตนาให้เราชอบ หรือเราไม่ชอบเขาแต่เราหลงไปเอง รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้รู้สักแต่ว่ารู้นั่นแหละอันนี้ก็จะได้ประโยชน์นั้นก็จะเห็นได้ว่าพอจิตใจเราพอจะรู้เท่าทัน เช่นนี้แล้วก็ กิเลสมันก็สงบระงับไป อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการที่ว่าพากายพาจิตเรามาวิเวกมาอยู่วัดมาปฏิบัติธรรม เราอย่าไป ดูหมิ่นตัวเองว่าเอ้ยการมาอยู่วัดการมานั่งสมาธิแค่ครึ่งชั่วโมงนี้จะได้อะไร ได้นี่ได้ผลมหาศาลเลย ก็จากที่มันไม่เคยวิเวกเลย ไม่เคยพากายพาใจมาอยู่ในป่าเลยเนี่ยเรากลับมาวิเวกได้กลับมาเจอได้เนี่ย จิตเราเนี่ย เมื่อก่อนมันคุ้นชินอยู่แต่กับความวุ่นวาย มีคลื่นความถี่ทางเสียงมีคลื่นความถี่ทางอารมณ์อะไรต่างๆมากวนตลอดเวลาเนี่ยพอมาสงบสักนิดนึงเนี่ยอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแช่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนี่ โหได้อานิสงส์มากเลย แล้วทำให้จิตมันจำ จำคือยังไง จำคือตอนสงบ มันเป็นอย่างนี้นะ ตอนไม่สงบมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนร่างกายมันสงบมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนร่างกายไม่สงบเป็นอย่างนี้นะ ตอนจิตใจมันสงบมันเป็นอย่างนี้นะตอนจิตใจไม่สงบเป็นอย่างนี้นะ ตอนจิตใจเข้าใจธรรมะมันเป็นอย่างนี้นะเห็นไตรลักษณ์มันเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้จิตใจมันหลงไป แล่นไปในอารมณ์ยึดถือมันไม่เข้าใจธรรมะเลยมันเป็นอย่างนี้นะ หรือตอนจิตมันมีความสุข จากธรรมะเป็นอย่างนี้นะ จิตมันมีความทุกข์เพราะหลงไปในอารมณ์มันเป็นอย่างนี้นะ ตอนจิตหม่นหมองเป็นอย่างนี้ตอนจิตกระจ่างมันเป็นอย่างนี้สอนจิตให้จำอารมณ์ไว้จำอารมณ์ไว้จำอารมณ์ไว้ สอนไว้ว่าอันนี้มันดีอันนี้มันชั่วอันนี้ควรละอันนี้ไม่ควรอันนี้ควรเจริญ ควรทำให้มันต่อเนื่องสอนไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆมันจะสลัดได้ง่ายๆเหมือนอย่างเช่นบอกว่า พอเห็นความคิดอย่าว่าแต่เห็นความคิดเลยเห็นมันเริ่มจะคิดบางทีมันก็รู้ตัวปุ๊บมันก็จะดับ นี่เรียกว่าเรามีความเฉลียวฉลาดทางจิตใจ ไอ้ความเฉลียวฉลาดทางโลกเนี่ยเราจะเรียนเป็นปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์อะไรนั้นนะอันนั้นก็ดี อยู่นะไม่ใช่ไม่ดีดี นะสัมมาอาชีพที่ประกอบก็ดีอยู่แต่อย่าลืมนะความฉลาดทางจิตใจทางความฉลาดทางอารมณ์ ความร่ำรวยทางเงินทองก็ดีดีอยู่ แต่ว่าความร่ำรวยทางจิตใจล่ะความร่ำรวยทางสติปัญญานะอย่าลืม โอกาสที่จะรวยอันดับหนึ่ง ของโลกเนี่ยอาจจะมีแค่คนเดียวแต่ว่าโอกาสที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ยมีเสมอภาคกันหมดทุกคน เรียกได้ว่าเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมีโอกาสรู้ธรรมเห็นธรรมได้หมดทุกคนนะถ้าเราได้มีการได้เจริญสติได้เจริญสติได้เจริญปัญญาแล้วเนี่ย ก็ต้องขวนขวายทำนะเป็นผลที่ไม่ สติปัญญาวิกลจริตไปนะมีสติสัมปชัญญะเป็นมนุษย์ปุถุชน รู้ลมหายใจเข้าออกได้เข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าได้ รู้ไตรลักษณ์ได้กำหนดรู้ตัวเองได้รู้กายรู้จิตเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสกันทั้งนั้นน่ะ พวกเราก็จึงเป็นผู้มีโชคมีลาภนะอันประเสริฐจากธรรมะของพระพุทธเจ้าวันนี้ญาติโยมมาทำบุญเนื่องในโอกาสวันอาทิตย์ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะที่เป็นข้อความของกรมพระยาเดชาดิศรที่ท่านบอกว่าจิตมนุษย์นั้นไซร้ยากแท้หยั่งถึงก็โดยเฉพาะจิตของเรานะอย่าลืมสังเกตอย่าลืมเรียนรู้นะจิตของเราด้วยนะก็ให้มีความวิเวกทั้งทางกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกคือกิเลสที่สุดนะเอาเจริญพร